อะ ลูกดูครับ ข้อนี้มีทั้งตัวแปร x มีทั้งตัวแปร y ใช่ไหม โอเคเลย ตัวแปรไหนที่ลูกควรจะได้ก่อนเพื่อนเลย y เพราะเห็นชัดเลยว่าเป็นยังไงลูก มุมตรงข้ามเออ เพราะฉะนั้น step หนึ่ง y เท่ากับเจ็ดสิบหกด้วย มุมตรงข้าม step หนึ่งของมันเนาะ นี่คู่นี้เป็นมุมตรงข้ามกัน โอเค แล้ว step สอง อะไรอีก x x จะได้มาจาก มีหลายแนวคิดเลยตอนเนี้ย ที่จอดรถก็ได้ เปล่า เนี่ยถ้ามองอย่างนี้ x จะเท่ากับเจ็ดสิบหกเพราะที่จอดรถ เห็นไหมครับ กับอีกแบบหนึ่ง y กับ x ก็เท่ากันเพราะเป็นมุมแย้งภายนอก step สองทำได้สองวิธี step สองนะครับ เมื่อกี้ step หนึ่ง คราวนี้ step สองครับ อันนี้ ทำได้ สองแบบ แบบแรกก็คือ x แบบที่หนึ่ง x จะเท่ากับ y ด้วย เพราะเป็นมุมแย้งภายนอก ครับ แย้งภายนอก y กับ x เนี่ยเป็นมุมแย้งภายนอก กับแบบที่สอง ที่สอง x จะไปเท่ากับเจ็ดสิบหกเพราะ มุมแบบที่จอดรถ อันเนี้ย กับอันเนี้ย ที่จอดรถ โอเคมีใครงงแบบไหนไหมลูกตามแบบไหนไม่ทันมีไหมลูก กูอยากให้ลูกเข้าใจหมดทุกส่วนเลย ถึงเวลาใช้งานจริง เออจะได้เอามาใช้แก้ปัญหาได้นะครับ ว่าลูกๆโชคดีนะเจอคุณครูที่เขาใจเย็นเนี่ย ลองลองนึกภาพสลับกัน สลับกัน พวกแกโดนแหลกแล้วนะถ้าครูเดินดูพวกแกนี่พวกแกโดนแหลกแล้วนะ